ฝากความระลึกถึงไปกับสายลมโชยพัดพา ช่วยบอกเพื่อนว่าสนุกสนานเรื่องเริง
การสงเคราะห์บุตร บุตรก็มีทั้งรูปธรรมและนามธรรม เออ ใช่ไหม บุตรที่เป็นรูปธรรมเราก็เลี้ยงดูตามองค์ประกอบ พาปฏิบัติศีล พาลดละเลิกในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร จนมาถึงบุตรที่เกิดใหม่ในเรา เราก็หมั่นเติมปัญญาให้ตัวเอง จิตวิญญาณที่ใหม่ขึ้นมา ก็เป็น เป็นบุตรที่เกิดในเรา จนกระทั่งบุตรที่มาฟังเราแต่ละคนแต่ละคนที่เป็นบุตรที่เป็นพุทธะ ฟังแล้วเอาไปปฏิบัติปฏิบัติ เราก็จะหมั่นบำรุงบุตร นี่แหละหมั่นบำรุงบุตรจะเป็นอย่างนี้ การสงเคราะห์ภรรยา เออ เราก็ดูแลองค์ประกอบภรรยา นะคะ เออ ดูหมั่นดูแลองค์ประกอบคนที่อยู่กับเรา นะคะ เป็นประมาณนั้น ภรรยาเนี่ยก็ดูพาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม นะคะ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป นะคะ การทำงานไม่ให้ค้างค้าง งานไหนที่เรารับผิดชอบอยู่ เราก็ทำงานสะสาง รับผิดชอบตามหน้าที่ ส่วนกิเลสไหนที่เรายังลดละยังไม่ได้ เราก็ทำต่อ อย่าให้ค้างค้าง นะคะ อันไหนที่เราปิดจ็อบไม่ได้ เราก็รู้นี่ เราก็เอามาสังวรศีลต่อ ส่วนอันไหนเราจบกิจแล้วเราก็รู้ เราก็ใช้พลังนั้นแหละไปเป็น
เพื่อนเหลือเกิน
สร้างกุศลต่อในการช่วยคน
อยากให้เดินลำพังต่อไป อยากให้เพื่อนเคียงข้างไป ผ่านคืนวันที่ทุกข์ใจไปด้วยกัน